ผมสั่งให้ปิดล็อกไอ้นี่นี่หลายจังหวัดอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้วันอาทิตย์อีก
ใช่ไง
เออไปไม่ได้ถ้าใส่
แล้วนะคะ วันนี้เราจะไปตกปลาที่บ่อน้องปู
มันเยอะจัดอ่ะ
เรามีนัดกันนะคะ
เออเอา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 
เราจะไปตามล่าปลาใหญ่กัน นั่งรถไปกันเลย
เท่าไหร่ นะเจ๊
แต่
นะ
อืม
นี่เหยื่อลุงชัย เหมือนเดิม อาทิตย์ที่แล้วมาฟาว นี่นี่นี่มากเหยื่ออยู่
มันเป็นเพราะว่าเราตีไม่ตรงปลาหรือว่ามัน
ว่าอาทิตย์ที่แล้วปลาดุกมันกวน
ได้ที่เนี้ย
ปลาดุกก็กวนอยู่ดี
รู้แล้วมันขึ้นอย่างนี้ชัวร์เลยใช่ไหมเจ๊
มามาดูกันใครจะได้ปลาตัวแรก ลงเบ็ดสามคันมาเดินว่าลงกันเที่ยวนะ
ลง
ลงต้องเยอะเหมือนเดิมนะ
ลง
ห่างสุมละประมาณสองเมตรได้ไหมฮะ
ได้ไม่ต้องกลัวโควิดอ่ะ เขาไม่มายุ่งกับเราอยู่แล้ว
<laughs> เขาก็กลัวเรา
โควิดใช่ไหม
<laughs> เราก็กลัวเขา
โควิดไม่มายุ่งกับเราใช่ไหม
ใช่
ใส่หมด ลงลำ
ตัวแรกมาแล้วหนึ่งคะแนน
มาแบบเบาๆเลยไม่มีเลย
<laughs> มีไหม
หลุด
หลุด
เดี๋ยวเออ <laughs> ตกใจปลาตกใจ
โอ้โห ดึงได้อย่างเทพ
ฟาว
ดึงดึงได้อย่างเทพเลย
<laughs>
อยู่ปะ
ยังอยู่วะ
ฮะ
ยังอยู่วะ
อะไรวะ
อยู่
ปลาอะไรทำไมมันมาเบาจัง
มันนั่งข้างเลยอย่างนี้ โอ้ดุกเยอะวะ
ดูอีกแล้วฝั่งนี้ก็ดู
นี่มันไอ้พันกันนะพี่
โอ้ จะได้อยู่
เก็บไว้เก็บไว้ก่อน ตัวแรกอย่าปล่อยมันไป
<laughs> ทำไมเพื่อนพูดอย่างนั้นล่ะ ตัวเล็กหรอกไม่เล็กหรอก
ถ้าเราปล่อยมันไปเราก็จะเป็นแบบ เหมือนเดิม ตามปลายันมืด โอ้
ยังไม่ได้เอาผ้ามาจับปลา จบปลา
ถอดเสื้อดิ
เออ เองไงที่จะปลา
นี่มันก็ไม่มาตัดกันกินข้าวอย่างเงี้ยมากกระตุกเยอะ เอาเงี้ยมันมานั่งนี่ดีกว่า
โน่นแดดแล้ว
หนึ่งตัวผ่านไป
ตกใจตกใจ มาแล้ว
โอ้ เออ กิน
วันนี้ตกกระดูก
กินไหม เป็นปลาอะไร
มีปลา
มีไหม
ไม่มีแน่ ปลานิลน้อย ตอนที่โอ้ยปลาอะไร
เก็บให้หมด
ฮะ
เก็บให้หมด เก็บไว้ก่อน
ไปเป็นตัวสองนิ้วนะ
อืม
เฮ้ยใหญ่อยู่
ต้องเอามันไว้ เดี๋ยวมันน้อยใจ
เนี่ยไปว่านแหเนี่ย ไปเอาเนี่ย ไปเอาไปว่านแหเนี่ย
<laughs>
ขาดเลย
โถเอ้ย
ไอ้หมึกเหรอ
ดึงไม่ได้ไม่ได้เบาเลยอะ
โอ้โห
เห็นไม่ได้เลย
ยังเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวซื้อคันอีกนึง พี อี เลย
ขาดไปเลยเนี่ย
นะ เดี๋ยวเล่น พี อี เลย
โอ้แต่ได้ทุน
ฮะ
แต่ได้ทุน
ทุนไปด้วย
ไปหมดเลย
โอ้โห
เฮ้ยทุนก็ร้อย มา
มันเอาทุนเราไปด้วยเหรอ
อืม
หมดกัน ทั้งยวง
ใหญ่อย่างเรื่อง
ไอ้ชั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้นี่เอ็นนี่ก็ม้วนสามร้อยกว่าบาทเลยเนี่ย
มันต้องเล่น พี อี ป่ะ กับปลาบึกต้อง
อืม
พี อี
มันน่าจะใหญ่อะมันดึงขาดได้อะ
โอ้โหใหญ่ยอมรับเลยว่าใหญ่
โดนแล้ว
อืม โดนแล้ว
สองวันแล้ว
ขาดอีกแล้ว
ติขาดคันนี้คันรอบที่แล้วคันนี้ไม่ใช่เหรอที่ขาดอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่คัน
อะไร
คันเอ็นน้อยนะ
เอ็นน้อยอันนี้เอ็นเยอะ ไม่ใช่ไหมเอ็นตรงปลายผมคิดว่าจะไม่ไหวไม่ไหวตัดทิ้งเลยตรงปลาย เพราะตรงปลายเราตีคู่ไว้บ่อยจัง โอ้โหโน่นนะทุน
ตัวใหญ่ด้วยมากินในคันนี้ที่ละตาย
เห็นที่ละ
ฮะ
ก็เห็น เร็วดิ
กินคันนี้นี่นี่อยากเจอแล้วของแท้
ขาดขาด ขาดอย่างเดียวเลย
อืม ไม่
เดี๋ยวไปเดินตีตรงนั้น
อืม
ปลาขึ้น
ไอ้ถูกกวนอีกแล้ว
ไอ้ลูกควรอีกแล้ว โง่ โง่
จะเป็นเด็ก
ตุกดุกตุกดุกดุก
ไอ้ตูดตูดโฟมวะ
ทางญี่ปุ่นก็เข้าแต่ แต่เอ็นไม่ไหวอีก
อะไรวะ
เมาเมาเมา
อืม เปิดเช้าเลยเหรอ
กินกัน วันอาทิตย์ด้วย จะก็จะปิดแล้วเนี่ยล็อกดาวน์เนี่ย
อืม
สองทุ่มครับออกจากบ้านแล้ว ต่อไป เตรียมตัว
อืม
ต้องไปกลัวมันเลย
ตั้งคันเลย
ตั้งตั้งดังไอ้นี่เลยตั้ง ดึง ให้มันขาดดังปั้งอะเอ็นขาด
งานเลยเหรอ
เออให้เอ็นขาดเลยอะ
เฮ้ย
ทำทำไงได้เอ็นขาด
อืม
ทำไรวะเยอะละ
อืม
เดินไปเดินไป
โอนูน
โอ้ย
โอ้ โหจัด
บอกแล้วไง
โอ้
เป็นไงล่ะ ขึ้นราคาครับ
หมุนเบาๆก็ได้อะ
นี่ก็เก่าไปอย่างงี้เนี่ยเนี่ยไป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  ลงไปเลยลงไปเลย
เบ็ดเดียวเต่าแว่นละ
เฮ้ยยังอยู่ในลมอยู่
แล้วก็ ขาดเหรอ
เบ็ดขาดก้อนมันเก่าอ่ะนี่แต่ก้อนเก่าๆ
อ่า
เห็นไหมเนี่ยเราไปขาดหมดเลย
อะไรหวาย
หวายก้อนเก่าจัด ไม่
ต้นมะพร้าวนะเกะกะวะ
อ่ะหายแล้ว
มีคนบ้างอ่ะ
อ่ะ
น้อยวันเนี้ย
นี่
มีแต่ก็น้อยอยู่นะไม่มีใครเข้ามาอยู่ข้างเราเขารังเกียจเรา
ไม่เพิด นี่ไงตะกร้อขาว
อืม
พวกนั้นผูกตะเบ็ดอะ
ตรงนี้
กำลังเตะคันเบ็ดนะ
ตกกระจายหมด
อยู่ห่างๆกันนะดีแล้วรังเกียจกูชอบ
เบ็ด
คันเบ็ดคันเบ็ดครับ
ข้ามไปเลย
ข้ามยังไงนะไม่ถึงไม่ขาด เบ็ดมันเก่า
อ๋อคันนี้มันเวทเหรอนึกว่าอยู่ในน้ำ
เอ้า มันดึงมันไปไหนวะป่า
อ่ะ
เอา
ค่อยๆเล่นนะ ผ่านกันหมดนะทีนี้
เรียบร้อย
พันกันหมด
ไม่เป็นไร
อะไรอะปลาดุกเหรอ
พี่หนูพี่พี่หนูพี่หนู พี่หนู
ฮะ
เดินเดินไปทางนู้น
เดินมาหานี่มาใส่
ยกคันสูงยกคันสูง
อ่า
เดินไป
ค่อยๆเดินป่า
ปลาอะไรมันปลาดุกเอ้ย
อะไร
นี่ได้อยู่เดี๋ยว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 
ให้พี่โอขึ้นหน่อย
ตัดตัดตัด
ตังครับ
น้ำตักลากขึ้นเลยนะ
นี่มา
ลากเดี๋ยวหลุดไป
ช่วยลากมาก่อน
ฮะ
จับขึ้นเลย
อ่ะ
ไปก่อน
โอ้ยค่อยชั่ว
ดูก่อน
โอ้
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เดี๋ยวไปดูก่อน
โอ้
โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบาดิลูก
ใหญ่นะ พี่โอ๊ค
ฮะ
โอ้
ผมได้เปิดนะลอกจริงเลยเนี่ย
พี่ไม่ได้เปิด
แทบตกเลยทำไม
เฮ้ย
อืม กินไม่ขาดมือ
เฮ้ย เข้าหรือออก
เอาออก หลุดไปแล้วมั้ง
กินลึกเหรอ
กินไอ้นี่เลย
ปลาไม่ใหญ่นะ ดึงแล้วตกเลยโอ้ใหญ่ด้วย
ฮะ
ใหญ่ด้วย
อ่ะ
แล้วไม่เปิดแล้วลองให้ดีนะ
เดี๋ยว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 
โอ้โอ้อย่าดิ้นสิ
โอ้ติเอาใส่พี่ไอ้นี่
เอาเลยนะ แล้วก็ตกจะตกอยู่แล้วนะ
พี่ไม่ได้เปิดไงนึกปลาเล็กมันชอบกินไง
แต่ใหญ่ปะ
ใหญ่
ไปนู่นเลยเนี่ย ป้อมเลย
ทำไมโดนปลาใหญ่วะพวกนี้
เอาเอายกยกไอ้นั่นมาใส่ดีกว่ามั้ง <laughs> จับตัวปลาจับปลาไปยกไอ้นั่นมาใส่ดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
เสียงเยอะไปเลยก่อน
เฮ้ยอันนี้ของพี่โอ
คนละคันแล้ว
ของลุงอยู่นี่
เศร้าเลย
แป๊บนึง
ขยะ ว้าวว้าว
อืม
เออไปหาพี่โอ๋นู่นพี่โอ๋ตัวใหญ่
โอ้โห
ขาด
โถ
เบ็ดไม่ดี
ไม่ทันอีกแล้ว
บึกเหียนะ
อยู่เหรอ
ขาดไปแล้ว ตัวเบ็ดเลยเปลี่ยนตัวเบ็ด
ขาดไอ้นี่เลยอะ
เอ็น
เอ็นเลย
เอ็นไม่ดีเอ็นไม่ดีเนี่ย
อ้าว หมดอีกแล้ว หมดกัน ชีวิตนี้เราจะไม่ได้กินปลาบึกชิเบล อ่ะยังดินไม่เลิก
โอ้ผมหมึกเข้า กินทีเดียวสามพันเลยป่ะ
พัน
ตินะติ
โอ้ปลาบึกเขาสองตัวแล้ว
ไป
น่าใจ
ขาวบึกเข้าสองตัวแล้วขาดสองตัวเลย พันแทบตกอะไอ้ที่นี้ ดีมันติดง่ามัน
เอาไปพอ ใส่ไว้ก่อน
เอาใส่ไว้ก่อนพี่
ไอ้นี่นะ
ไม่เลยเก็บฝาห้องเลยเดี๋ยวเขามาเขาบน
ก็เก็บสิ ชอบให้บน
อืมเป็นอะไรที่
โอ้โห
เอาวางไปแล้ว ไม่ทันพูด
เฮ้ย ตะขอมีเนี่ย นี่
เก็บทุนเก็บทุน ทุนของข้าปาล์มยังปาล์มยังไม่รูด ทุนของข้า ตกไปเด้อ โอ้โห
ฮะ ฮะ ปลาอะไร ฮะ
ไหว
ปลาใหญ่ บอกเขายังว่าทำอะไรเนี่ยกูกูทุนกูทุนได้ปะ
ไอ้ทุนคืนด้วย
ได้ทุนคืน
เฮ้ยเหยียบเหยียบพันเบ็ด
เหยียบพันเบ็ดนะพี่น้อง
อื้อหือ
แกะตรงนี้
โอ้โหแทบพอจริงๆแหละ
งงที่เขาต้องลงบอกเอามือเอามือดึงสายเบ็ดไม่ต้อง
ไม่ต้องลงนะ
ไม่ต้องลงนี่ดึงสวายเข้าอ่ะที่ดูมันเน่ไหมล่ะขนาดเป็นเอาไม่ได้เจอมือไปไงเดี๋ยว
โอ้โห มันหนาเตอะเลย
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
งง ยืนมองทั้งมอง
มึงทำอะไรกัน
เอามือดึงเบ็ดเอามือดึงปลาสวาย ลอกแท็กไม่ได้
โอ้โหดูปลามันขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าร้องเด็ก
ที่เอาทุกออกหมดเลย ไม่ไปหาแล้วไฟฟ้า ไม่พอเลย เที่ยว เที่ยวมันยกหนังมันเลย
โอ้โหดูปลาขึ้น
ไอ้แม่ง
แต่ต่ำ
อะไรนะ
ได้ประวัติ
หวาน
มันหนาหน้า
มันเยอะ
หนายังไงหน้าหนาเออ กระชังจะแตก
อย่างนี้ไม่ต้องซื้อแล้วพันความเบ็ดอะ เอามือดึงแล้ว
ล็อกเล็กไม่ต้องแล้ว
หมุนโดนเลยนะ
โอ้โห ลงน้ำดังซึม อัดไว้เลย
ละไปแล้ว น่าจะปลาน่าจะ เสียงอยู่ดี
คนโดนเพื่อนนะ
รอลุ้นรอลุ้น ไปลงไหม
ใหญ่ปะ
โอ้
คิดว่าใหญ่ไหม
ไม่
รอฟังเสียงเป็นในดินน้อยนะ
ตึงนะตึง
ถึงไหม
เราจะไหม
เฮ้ยยืนรอดิเดี๋ยวใครจะเยอะ
ไม่เป็นไร
ให้ยืนดูครับ
เนี่ยเอาเสื้อปูเลยเนี่ยปูเนี่ย
เอ็นหลังแป๊บ
ครับเรารอ
เบียร์วุ้นมาเปิด แว่นต้องรอถึง
มันน่าจะไปแล้วแหละมันดึงไม่ไปหรือเปล่า <laughs> รอฟังเสียงตั้งนานนม
มีคันด้วยนี่หว่า
เฉยเฉย
ไม่มีตัวด้วย
ต่อเฉยเฉย
หนีป่าน้อย
โอ้โหนับตัวอย่างเทพเลย ไม่ได้หมออีกนึกว่ามันอยู่ในร่อง
อือหือ
ไม่รู้ปลาอะไร
โหมันนานถึงฝั่งยังวะ
ตีไก่นะ
แล้วลอกนี่มันก็
ไม่มีตัวละเอียดให้ ถึงนะครับถึงฝั่งแล้ว
ปลาดุกเหรอ
นินใหญ่
โอ้โหปลานิลใหญ่ เฮ้ยได้อยู่ตีที่เอาที่ตักที่ตัก ที่ตักกันที่ตักกัน
ถึงว่าไม่ไปเลยไม่มีแรงสิหนู
โอ้
อุ้ยอย่าดิ้น
ได้ปลานิลเยอะ
โอ้โห ขอเจอขอเจอ
อืม
ปล่อยปลาบึกไหม
โลไหม
ฮะ
ได้
ได้
ได้อยู่
เอ๊ะโยนตะกร้อเมื่อกี้โยนหล่นไปได้
อุ้ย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 เต้าหนู
ไหนยกโชว์ด้วย
แป๊บแป๊บครับแป๊บครับ
ไม่ดึงไม่อะไรเลย อือหือ
โอ้
เห็นปะ
อืม
ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ ไม่อยู่อ่ะ
โถเอ้ย จับโทรศัพท์ทีไรอะเป็นอย่างนี้ทุกที
ตัวเล็ก เอาไปแล้วไปแล้ว เออไปแล้วไปแล้ว
ตัวเล็กเหรอ
ไม่เล็กแล้วมั้งนะ
เอาเมื่อกี้มันวิ่งสู้มันวิ่งทวนมานี่
ตัวเล็กเนี่ยข้าวแล้ว
แอตติ้งเต็มขึ้นมาปลาซิวน้อยเด้อเฮ
โอ้โห้ดูน้ำ
ย
น้ำแตกเลย โอ้โห
ตัวเล็กเนี่ย
ปลาอะไรอีกเนี่ย
นินเปล่า
เนาะ
นะ
นินเปล่า
ไอ้นี่ไหมเหลือ
หรือสวาย
สวายนี่
แว้นเหรอ
สวายแว้นนะ
มันเดินวะ
เอาง่ายจังวะ
อย่าขาดอย่าขาดบอก
โอ้ไหวแล้ว
ฮะ
<laughs> ไหวเว้น
ไหวไหม
อย่าขาดนะถ้าก็สวายแว้นนะ
โถนางเอ๋ย
อุตส่าห์ปันอยู่สักอย่าง อือฮึ ถ้าเกิด อย่างเมื่ออีวันที่เรามาไม่เว้นเลยอย่างเงี้ย <laughs> เอาไป
เพราะเกิดเป็นวันนั้นก็ต้องเก็บไปได้ใช่นะ
เขี่ยมันลงไม่ต้องไปเลย
อุ๊อุ๊อุ๊มันร้องนี่
กันเงียบนะเป็นใหญ่
ใหญ่นอนนิ่งเลย
เห็นปลาป่ะ
อ่า
ปลาเน่นตัวที่สอง งามงาม
งามงาม
ก็ตาย
หอเกอร์หอเกอร์
อย่าหลุดมือตกลงไปนะ
เผามือดิ
<laughs>
อ้าวตกไปเนี่ย
เฮ้ย
ตกใส่กระชัง
ตกใส่กระถัง
ติ
สู้ต่อไป
สู้ต่อไปทาเคชิ
เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้ว ไม่อยู่มั้ย น่าจะตัวน้อย
น้อยแก
อาจไป
อย่า ความสบายของเรา
ไม่อยู่เลยแม่
อ้าว
วิ่งตามป่ะ
หาย
ใช่
มันชนสายเฉยๆ
อืมมันมาเชี่ยวสายไง
มันหลอกให้เราตกใจ
ว่ามันมาแค่แป๊บเดียว
มันมาชนแล้วมันก็จากไป
<laughs> แป๊บเดียว
ไปกี่โมงแล้วกลับบ้านแล้ว
สี่พันห้าของคุณคุ้มไหม
ปิดไฟก่อน เฮ้ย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 อย่าดิ้นแรงอย่าดิ้นแรง
โอ้โหคุณครับ คุณครับ
บอกให้ปลาจะไปเจอกันที่บ้านเลย
ถึงพี่ไม่รอ
เห็นตัวปลาไหม
เห็นครับ
ถ่ายอย่างให้รู้นี่มึงอยาก
ถ่ายแล้วครับ
ไป
มาแล้วหนึ่ง
เดินหน้าครับเดินหน้า
หนักจริง
แต่ทุกคนต้องลงบ่อยเขาไม่รู้หรอก
ฮะ
เออเขาไม่รู้หรอก
ทำไม
เราคนต้องเลื่อนบ่อย
เออ
เพราะยิ่งดิ้นยิ่งจมหัวเลยนะเรือจม
วันนั้นจะเอาไม้หนุนเลย
เออแสดง ไปบ้าน
ขึ้นก็ขึ้นหน่อยขึ้นง่าย
นิดเดียว
นิดเดียวไง
เออเออนิดเดียวเอง
หนูออกกลับบ้านในทันใช่ไหม
ครับ ปลาที่ได้มาวันนี้ปลานิล ห่อฟอยล์เผาเกลือ แล้วก็ส้มตำปลาช่อน น้องคนทำส้มตำ
อร่อย
เนาะ และนี่ปลาที่ได้มาอีก ปลาสวายกับไข่ ยังยังไม่รู้จะทำอะไรกินเลย
ได้เรียบร้อย
และเรียบร้อย
ยายต้องใช้ซ้อมด้วยดิ
<laughs>
เฮ้ยฟ้าแลบเฮ้ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องติเด็กอุทัยด้วยนะคะ